สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเฟรดเข้าเมืองเพื่อไปหาหมอ ก่อนที่จะเข้าเมืองเราก็เดินเข้ามาเพื่อมาซื้อของจำเป็นที่เฟรดจะต้องใช้ก็คือ แกมาซื้อที่โกนหนวดค่ะ ที่มูลเลอร์ค่ะ เราก็เดินมาเรื่อยๆ เราก็ให้ดูบรรยากาศของเมืองของเขาในเมืองเล็กๆค่ะ ที่เยอรมันค่ะ นี่ค่ะก็เลยเข้าไปข้างในเพื่อมาซื้อของ เสร็จแล้วออกมาข้างนอกแล้วค่ะ ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายค่ะ ก็เลยให้มาดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ มีร้านค้าเยอะแยะ เมื่อคืนฝนตกก็เลยแบบ คนก็ไม่ค่อยมีอากาศเย็นค่ะ ตอนเช้าวันนี้
ไปซื้อน้ำหอมก็ของผู้ชาย
เสร็จแล้วได้ น้ำหอมมาค่ะ ยี่ห้อรีบอก ว่าจะซื้อผู้หญิงกลับไปซื้อเจอน้ำหอมได้ของน้ำหอมผู้ชาย
รีบอก ซื้อแบบด่วนๆ
ยี่ห้อรีบอกค่ะ แต่ก็หอมมากค่ะ ติดทนนานอยู่ค่ะ เสร็จแล้วก็เดินพากันเดินมาเรื่อยๆ เพื่อมาซื้อของจำเป็น <laughs> ต่างๆค่ะในเมืองค่ะ เสร็จแล้วก็เลยมาดูที่สนามเด็กเล่นค่ะ มาที่สนามเด็กเล่น มาดูว่ามีเด็กมาเล่นเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง เฟรดก็เลยพากันมานั่งรอเพื่อจะพากันไปรอรถแท็กซี่ไปโรงพยาบาลค่ะ เราก็โทรให้รถแท็กซี่มา บังเอิญเรามาเจอเพื่อนค่ะที่พักใกล้กัน เขาเข้าเมืองมาพอดี เขาก็เลยอาสาขับรถเข้าไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศในเมืองตอนนั่งรอเพื่อนมาค่ะ ทีนี้พอมาเสร็จแล้วเราก็นั่งรอแท็กซี่ เราก็ cancel แท็กซี่ว่าไม่ได้ไปนะ เพราะว่าเพื่อนเขาจะไปส่งแล้วค่ะ เราก็เลยมาถ่ายให้ดูบรรยากาศในเมืองเขาตอนที่เรานั่งรอนะคะ ที่นี่สวยมากเขาก็จัดได้สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาที่โรงพยาบาลค่ะ มาพบหมอเพราะว่าตรวจสภาพร่างกาย ก่อนที่เราจะกลับไทยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศมีแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มารับชมนะคะ เราก็